ทำไมค้างคาวไม่ยืนหลับ ห้อยหัวทำไม น้องไม่กลัวเลือดลงหัวหรือไง ค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่นกถึงแม้จะบินได้ และไม่ใช่หนูถึงแม้จะมีความคล้ายก็ตาม และด้วยลักษณะเด่นนี้นะคะ คนโบราณก็เลยเรียกว่า นกมีหู หนูมีปีก โดยค้างคาวในโลกนี้นะคะ มีมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ สายพันธุ์ค่ะ เยอะมาก สายพันธุ์ที่เราคุ้นกันนะคะ ก็อย่างเช่น ค้างคาวแม่ไก่ เป็นค้างคาวที่ใหญ่สุด น้ำหนักประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม และค้างคาวกิตติที่เล็กที่สุดในโลก มีน้ำหนักเพียง สองถึงสาม กรัมเท่านั้น น้องเล็กมากจริงๆนะคะ และทำไมน้องถึงไม่ยืนนอน ทำไมต้องห้อยหัว น้องไม่กลัวเลือดลงหัวหรอ วันนี้มีคำตอบค่ะ พฤติกรรมการนอนห้อยหัวของน้องค้างคาว เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติของน้องนะคะ ไม่ได้มีความวิงเวียน มึนหัวหรือว่าทำให้เลือดลงหัวอย่างใดเลย เพราะด้วยความที่ค้างคาวนะคะ มีขาและอุ้งเท้าค่อนข้างเล็กและบาง ถ้าเทียบกับขนาดของร่างกายแล้วก็ถือว่ามันไม่สมดุลกันเลยล่ะค่ะ อุ้งเท้าที่เล็กและบางไม่แข็งแรงพอที่จะทรงตัว หรือแบกรับน้ำหนักของร่างกายได้นั่นเอง บวกกับแรงโน้มถ่วงนะคะ ที่มีผลต่อน้ำหนักของค้างคาวด้วย น้องไม่สามารถที่จะยืนนอนได้นะคะ เหมือนนกทั่วๆไป ทำให้น้องต้องห้อยหัวตรงเตงลงมาค่ะ เพื่อถ่ายน้ำหนักจากเท้าสู่หัวนั่นเอง ค้างคาวไม่สามารถเดินได้นะคะ เพราะกระดูกขาที่เล็กและบาง ไม่แข็งแรงพอที่จะเดินได้เหมือนนกหรือสัตว์ทั่วไปจ้ะ ส่วนหัวเข่านะคะ ก็ต้องหมุนไปอยู่ด้านหลัง ถ้าน้องต้องการเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนด้วยการบิน ก็สามารถไปได้ทันที แต่ถ้าอยากเคลื่อนที่แบบไม่บิน น้องก็ทำได้แค่ใช้ปีกตะกายไปกับพื้นเท่านั้นนะคะ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วคงจะเข้าใจแล้วนะคะว่าทำไมน้องค้างคาวต้องนอนห้อยหัว ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ